สวัสดีครับ เราก็จะมาเรียนเรื่องสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้เป็นวิดีโอทบทวนนะครับครูหวังว่านักเรียนจะไปดูวิดีโอที่ครูบรรยายไปแล้วนะครับ โอเค เอ่อสำหรับสูตรก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมารู้จักกับคำว่าสูตรเคมีกันก่อน คือปกติเราจะแสดง เราจะมีสิ่งที่เราจะเรียกว่าสูตรเคมีก่อนนะ สูตรเคมีนี่คือหัวข้อใหญ่ของมันทั้งหมดเลย โดยที่สูตรเคมีครับมันจะสามารถแบ่งได้เป็นสองอย่าง ก็คือสูตรโมเลกุล แล้วก็สูตรโครงสร้าง โอเคนะ สูตรเคมีใหญ่ๆก่อน แล้วก็จะสามารถแบ่งได้เป็นสองอย่างก็คือโมเลกุล แล้วก็โครงสร้างครับ สูตรโมเลกุลนะครับ เราจะแสดงแค่ชนิดกับจำนวนของอะตอมที่เป็นธาตุองค์ประกอบนะครับ อย่างเช่น ซี เอช สี่ ซี สอง เอช หก ซี สาม เอช แปด จะเห็นว่าเราทราบว่ามันมีคาร์บอนหนึ่งตัว มีไฮโดรเจนสี่ตัวใน ซี เอช สี่ หรือว่าใน ซี สอง เอช หก เราทราบว่ามันมีคาร์บอนสองตัว ไฮโดรเจนหกตัว เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรโครงสร้างนะครับ เราจะแสดงชนิดจำนวนแล้วก็แสดงตำแหน่งการจัดเรียงอะตอมของเขาด้วยครับว่าใครอยู่กับใคร ใครต่อกับใครนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น ซี เอช สี่ อะตอมตรงกลางก็คือคาร์บอนนะครับ สร้างพันธะเดี่ยวกับไฮโดรเจนจำนวนสี่อะตอม หรือว่า ซี สอง เอช หก ก็ถ้าเกิดจะบอกก็คือคาร์บอนสองตัวสร้างพันธะเดี่ยวต่อกัน แล้วก็คาร์บอนถูกล้อมรอบด้วยไฮโดรเจนอะตอมครับ อืม ทีนี้สูตรโครงสร้างนะครับ นี่สูตรโครงสร้างแล้วนะ สูตรโครงสร้างเนี่ยเรายังแบ่งย่อยออกได้อีกสามตัวนะครับ ก็คือสูตรโครงสร้างแบบลิวอิส สูตรโครงสร้างแบบย่อ แล้วก็สูตรโครงสร้างแบบเส้นนะฮะ ครูจะไปที่แบบลิวอิสก่อนนะครับ แบบแรกนะครับ สูตรโครงสร้างแบบลิวอิสก่อนนะ แบบลิวอิสนะครับ เราจะแสดงจำนวนอิเล็กตรอนครับ หรือว่าแสดงเป็นเส้นพันธะนะครับ อ่าดูตัวอย่างนะ อย่างเช่น ซี เอช สี่ นะ ให้หนูเอาคาร์บอนไว้ตรงกลาง คาร์บอนอยู่หมู่สี่นะครับ ก็แปลว่าเขาต้องมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับสี่วาเลนซ์นะครับ จากนั้นเขาต้องการจะครบออกเตตได้ เขาต้องมีแปดอิเล็กตรอนถูกไหม เขาจะต้องไปสร้างพันธะเดี่ยวกับไฮโดรเจนอีกสี่พันธะนะครับ หนูก็จับไฮโดรเจนกับอิเล็กตรอนของไฮโดรเจนนะครับ ใส่เข้าไปในคาร์บอนนะครับ โอเค ทีนี้เราสามารถจะเขียนมาเป็นพันธะครับ เราจะไม่เขียนเป็นคู่อิเล็กตรอนก็ได้ เราจะเขียนเป็นเส้นพันธะ หนึ่งคู่อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่งเส้นพันธะนะครับ ซี สอง เอช หก ก็เหมือนกัน เราจะแสดงเป็นจำนวนอิเล็กตรอนหนึ่งเป็นเป็นคู่ หรือว่าแสดงเป็นพันธะเดี่ยวที่เป็นเส้นๆก็ได้นะครับ อ่ะ ซี สอง เอช สี่ นะครับ ถ้าเป็น ซี สอง เอช สี่ คาร์บอนกับคาร์บอนนะครับ เชื่อมต่อกันด้วยพันธะคู่นะครับ หนูต้องแชร์อิเล็กตรอนทั้งหมด สี่ อิเล็กตรอน หรือถ้าเกิดว่าจะแสดงเป็นเส้นก็ต้องเป็นเส้นคู่นะครับ เส้นคู่ ซี สอง เอช สอง ครับ ตัวนี้มันเป็นพันธะสาม แปลว่าคาร์บอนกับคาร์บอนต้องแชร์กันทั้งหมด สาม พันธะ ก็คือเป็นพันธะสามนะครับ พันธะสามนะ ครูใช้คำว่าพันธะสามดีกว่า แล้วก็คาร์บอนรอบนอกก็จะมีไฮโดรเจนจับอยู่นะครับ อันนี้คือสูตรโครงสร้างแบบลิวอิส แบบลิวอิสเราจะแสดงคู่อิเล็กตรอน หรือว่าใช้เส้นแทนคู่อิเล็กตรอนก็ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าครูให้แบบลิวอิสไป แล้วให้หนูลองเปลี่ยนไอ้คู่อิเล็กตรอนนะครับ ให้กลายเป็นเส้นพันธะ หนูจะทำได้หรือเปล่า อ่ะ ลอง pause วิดีโอแล้วก็ลองทำกันดูนะ โอเค จะได้ตามภาพนี้ใช่ไหม หนึ่งคู่อิเล็กตรอนแทนหนึ่งพันธะนะครับ วิธีการเช็คความถูกต้องว่ามันถูกไหม ก็ให้เรานับจำนวนพันธะ อย่างคาร์บอนจะต้องมีทั้งหมดแปดอิเล็กตรอน มีสี่พันธะอะไรเงี้ย หนูต้องนับมานะครับ อันที่สอง อ่ะ ถ้าอันที่สองก็แปลงเป็นเหมือนเดิม จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าที่มันเป็นโซ่กิ่ง หนูจะสามารถให้คาร์บอนมันอยู่ยาวไปอีกได้ เพื่อที่ว่ามันจะได้เขียนสะดวกมากขึ้นนะครับ อ่ะ ลองทำแบบฝึกหัดกันดู ลองพอสก่อนนะ เพราะคุณจะไปเร็วนิดนึง อ่า โอเคครับ ครูขอเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็เรามีเวลาเจอกันอีกทีนะ ขอบคุณครับ